ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับเด้อ มื้อนี้มีเรื่องสำคัญนะครับ จะมาเว้าให้ฟังนะครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้นะครับ มีกลุ่มคนนะครับ บางกลุ่มนะครับ หรือสิเอิ้นว่าเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะครับพี่น้องเด้อ สิเอาเบอร์โทรนะครับ ที่บ่าวฉลามนะครับ ลงไว้ตามคลิปต่างๆนะครับ แล้วก็โทรไปให้เติมเงินบ้าง ให้โอนเงินบ้างนะครับ นั่นบ่แม่นความจริงนะครับ บ่าวฉลามบ่มีทีมงานนะครับ นี่โตบ่าวฉลามทำคนเดียวนะครับ บ่มีทีมงาน บ่มีผู้ใดนะครับ มานอกจากบ่าวฉลามผู้เดียวนะครับพี่น้อง ที่พี่น้องได้รับสายนะครับ ที่แอบอ้างเป็นบ่าวฉลามนั่น มันบ่แม่นความจริงนะครับ บ่าวฉลามบ่เคยเดือดร้อนในเรื่องมวลนั้นนะครับพี่น้อง อย่าหลงเชื่อนะครับพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็มีผู้เสียหายแล้วนะครับ บ่าวฉลามมาอัดคลิปเพื่อเตือนนะครับ บางคนที่ยังบ่ทันถืกนะครับ หรือบ่บางคนที่โทรมาหาบ่าวฉลามแล้วนะครับ นั่นบ่แม่นบ่าวฉลามนะครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับสำหรับการโทรมาถามก่อนนะครับ ว่าแม่นผมบ่นะครับ จั่งใดก็นะครับ เบิ่งกันดีๆนะครับพี่น้องเด้อ ช่วงนี้มิจฉาชีพอาละวาดแฮงนะครับพี่น้อง หากินทุกช่องทางเลยครับพี่น้อง ให้เติมเงินบ้าง ให้โอนนู่นนี่นั่นนะครับ รถยางหอกยางรั่วนะครับ ดึกๆดื่นๆนะครับ โทรมานะครับ บ่แม่นบ่าวฉลามนะครับเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากแชร์กันต่อๆไปแน่นะครับพี่น้อง มีผู้เสียหายเกิดขึ้นแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ ดูแลกันนะครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ที่รับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวฉลามมาเตือนพี่น้องเด้อครับ ว่าบ่แม่นบ่าวฉลามนะครับ บ่าวฉลามบ่เคยมีทีมงานนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นคลิปบ่ยาวนะครับ เป็นคลิปเตือนกันนะครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามครับ ช่วยแชร์ออกไปอีกหลายๆนี่นะครับพี่น้องเด้อ ซอยกันนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ